สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับนิคกี้รีวิวนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูในเรื่องของ Body Design นะครับในรุ่นของ OLED นะครับผม OLED ปี 2025 นะครับ New Model ของปีนี้เลยนะครับผมรุ่นนะครับรหัสรุ่นจะเป็น ตัว OLED นะครับ 55 C5 นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวโมเดลปี 2025 นะครับผมปีที่แล้วจะเป็น C4 นะอันนี้จะเป็น C5 นะครับผมก็นะครับเปิดตัวมาที่ 59,990 บาทนะครับตอนนี้โปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ 55,290 บาทนะครับแล้วก็นะครับในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ Special Price อยู่ที่ 50,290 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพามาดูในเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับนี่ อันนี้ในเรื่องของจอนะครับ จอบางมากนะครับผม นะครับขาตั้งนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็น standard stand นะครับตั้งอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้เขาติดผนังอยู่แต่ว่าเราเอาในเรื่องของขาตั้งนะครับมาวางให้ดูกันนะอันนี้คือตัวขาตั้ง นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของ ตัวเครื่องนะครับ HDMI นะครับมีให้3พอร์ตนะครับผมHDMI โทษทีนะครับ USB มีให้2พอร์ตนะครับ HDMI มีให้4พอร์ตนะครับผมตัวช่องที่2นะครับถึงจะเป็นตัว ARC กับ eARC นะครับ อันนี้สายแลนนะครับ Optical นะครับแล้วก็สัญญาณดิจิตอลภาคพื้นดินนะครับผม ตัวนี้หน้าจอ OLED จะเป็น OLED Evo นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของนะครับหน้าจอจะเป็น 144 Hz นะครับชิปประมวลผลนะครับจะเป็น Alpha 9 นะครับ AI Processor Gen 8 แล้วนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของBrightness Booster นะครับผมBrightness Booster ก็คือเพิ่มในเรื่องของค่าความสว่างที่มันสูงขึ้นนะครับตอนนี้นะ WebOS จะเป็น WebOS 25 นะครับตอนนี้นะครับผมแล้วก็รีโมท จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากรุ่นเดิมนะครับตัวปุ่มที่เป็นไมโครโฟนจะหายไปแล้วนะครับจะเป็นปุ่ม AI เข้ามาแทนนะครับนะฮะอันนี้ ภาพนะครับ สว่างมากนะครับคมชัดมากนะครับเดี๋ยวผมแตะโฟกัสให้ดูนะครับ ปึ๊บ นะฮะ รีโมทนะครับรุ่นจะเป็นตัว MR25GB นะครับอันนี้โฟกัสไหมขออภัยครับ ซื้อ นะครับอันนี้ตัวรีโมทนะครับก็เปลี่ยนจากเดิมแค่ตัวปุ่มนะครับคำสั่งเสียงนะเป็นปุ่ม AI นั่นเองนะครับ ปึ๊บ อันนี้ภาพส่วนด้านในนะครับในเรื่องของหน้าตาแอปพลิเคชันยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่อง AI การจดจำเสียงนะครับเราจะต้องล็อกอินนะครับผม สร้างบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ สร้างบัญชีเข้ามา แล้วเพิ่มบัญชีของเราเข้าไปครับ ว่าช่วยในเรื่องของการจดจำเสียงจะขึ้นตัวนี้มาครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ล็อกอินครับ จะไม่มีนะครับ อันนี้จะเป็นตัวuser ของตัวเครื่องนะครับ เราจะต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ โดยการสมัครกันในมือถือ แล้วก็สแกนล็อกอินเข้าไปในมือถือนะครับแอปพลิเคชันนะครับยังคงมีให้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Netflix นะครับ Monomax Prime Video Disney นะครับ Apple TV YouTube นะครับผมแล้วก็อย่าลืมตัวนี้นะครับที่เราจะใช้กันหลักๆเลยนะครับ ในเรื่องของ True Vision Now นะครับ ถ้าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับ True Vision Now นะครับ การที่เราจะใช้ดูทีวีออนไลน์นะครับ ที่หลายคนเคยทักมาถามใช่ไหมว่าดูทีวีออนไลน์ทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ให้เราหาตัวนี้นะครับ ตัว True Vision Now เข้ามา อันดับแรกเลยเราต้องโหลด True Vision Now เข้าในมือถือก่อนนะครับ ได้ทุกระบบนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ขอเน้นตรงนี้ก่อนว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหน เราสามารถสมัครเข้าล็อกอินได้เสร็จปุ๊บนะครับ ในแอปพลิเคชันเราสามารถสแกน QR code ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็สามารถดูช่อง 3579 ได้เลย แต่ว่าเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องใหม่เราเพิ่งมาโชว์ก็ยังไม่ล็อกอินให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะในเรื่องของการสั่งด้วยเสียงที่เป็นตัว AI นะครับ กดค้างนะครับ ตัวเครื่องจะมาทางด้านล่างนะครับ แบบนี้ นะครับ กดค้าง จะขึ้นมาอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องนิดหนึ่งในเรื่องของผู้ช่วยนะครับ กดตั้งค่านะครับ ตัวเครื่องจะมีนี่ครับผมตัวเจ้า robot ตัวนี้นะครับ แชทบอทนะครับ เราสามารถเช็คสภาพเครื่องหรือว่า อะไรต่างๆเรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะครับที่อยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอุปกรณ์ข้อมูลผู้ใช้นะครับ เราสามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะครับผมเรียกง่ายๆว่าหาอะไรไม่เจอนะครับ เราก็สามารถถามเจ้าตัว AI Chatbot นี้ได้ครับนี่อยู่นี่เลยนะครับ นะฮะก็หลายท่านอาจจะเคยเห็นกันมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วใช่ไหมครับ ตัวที่เป็นแชทบอทนะครับ AI Chatbot นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของปุ่ม AI นะครับ ใช้ AI ในการจดจำเสียงนะครับ ก็จะฉลาดขึ้นยกระดับขึ้นนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Brightness Booster ครับผมนะครับทำให้ภาพนั้นนะมีความสว่างยิ่งขึ้นนะครับคมชัดขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวชิปประมวลผลนะครับที่เป็นตัวAlpha 9 นะครับ Alpha 9 Gen 8 แล้วนะครับผมนะครับก็อันนี้จะเป็นโมเดลปี 2025 นะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อเปลี่ยนแปลงที่มีหลักๆตอนนี้นะครับ ส่วนนะครับเรียกได้ว่าการใช้งานลึกๆ หรือว่าสเปคลึกๆ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปอบรมอีกสักครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาอัดคลิปเป็น EP 2 ให้ได้ดูกันนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่รอรีวิวในเรื่องของรุ่นอื่นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว QNet นะครับตัว QNet ก็เข้ามาโชว์แล้วนะครับ นี่รุ่นใหม่จะเป็น QNet Evo นะครับ AI นะครับก็เดี๋ยวจะทยอยอัพคลิปลงให้ได้ดูกันนะครับผม ก็ท่านใดที่ดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิกกี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมขอฝากนิดนึงนะครับตัว เพจนะครับนิคกี้รีวิวนะเผื่อท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามได้หรือว่าดูโปรโมชั่นนะครับหน้าเพจได้เลยผมจะทยอยอัพลงไว้ให้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ